ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ฮานอยมัดรวมของแม่น้ำหนึ่ง วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางฮานอยมัดรวมวันนี้ วิ่งรูดแปด เจาะแปดหก แปดสอง หกสอง และศูนย์สอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ